แท่งขายไอติมเซเว่นเส้นอันนี้เอาออกนะอาจารย์
อือฮึ อ่าเราก็ค่อยๆเอาออกไปก่อน
วานิลาไอติมวอล
ใช่
เรียบร้อยอาจารย์
อือฮึ เสร็จแล้ว
ไอติมไม่มีแล้วก็ก๊อปก็ก๊อปมา
อ่าแล้วก็ก๊อปมาก่อนก๊อปมาทั้งหมดนั่นแหละอ่า
และ
อ่าสิบแปด มาแนวคิด keyword เอ้ยไม่ใช่ดิ keyword บวก วาง อ่าเสร็จแล้วนี่บันทึก อืม อ่ะก็รออันเนี้ยมันน่าจะผ่านอยู่แล้วแหละ ถ้าจะตายตายลิขสิทธิ์มากกว่าถ้าเราสแกนไม่ดีบรรลัยจักแน่ อ่ะต่อไปอ่ะเรามาทวนอีกทีนะโฆษณาของเรานะ
ครับ
เนี่ยคือมีสิทธิ์หมดแล้วนะซูมด้วยผมมองไม่เห็น โอเค ผ่านหมด เดี๋ยวรอมัน keyword ทำงาน run เป็นปกติ
แล้วตรงนี้ก็ใส่เอาแล้วก็อัดงบได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ประมาณ ใช่ใส่เท้าอัดงบอัดให้กระจุยเลยนะเพราะเพราะบาคาเนี่ยลูกค้าไม้หนัก
อาจารย์ อาจารย์ครับ
อ่า
ครับ
โอเคจ้ะ
และผมผมจะถามว่าไอ้ ถ้าเกิดเราอัดงบอย่างเงี้ยแบบ ตอนแรกเราพันหนึ่งใช่ไหมอาจารย์แล้วถ้าเกิดเราใส่สองพันสามพันไปเลยอย่างเงี้ย มันบัญชีจะปลิวไหมอาจารย์
พยายามเพิ่มทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมบอกผมจะคอย ดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้อะผมจะคอยบอก เพราะมันต้องเทียบกับไอ้ตัว succession ด้วย ว่าเราจะใส่ได้เท่าไหร่
โอเค